จระเข้รูปปั้นทุกคน ปั้นพ่อมึงดีตัว จริงว่ะ ไม่รู้ว่าเขามาดูอะไรกัน ดูดิ ว้า ชอบจังเลย อยู่ไหนก็ไป search ดูกันเอาเองนะฮะ ทุกคน ดูนั่นดิ ถ้าทุกคนมองทางซ้ายจะเห็นอะไรสักอย่างเห็นบ้านโบราณ ทำไมมีแต่บ้านโบราณไม่รู้นะ นี่คืออะไรไม่รู้นะฮะ ก็คือน่าจะถูกทำขึ้นแหละ ดูดิ ฝั่งนี้ ตูบอะไรนะ ตูบต่อเล้า คืออะไรอะ ตูบต่อเล้าอะ ตรงนี้คือตูบต่อเล้าเห็นไหม อ่า ตูบต่อเล้าก็คือตรงนี้คือเล้า อันนี้คือเล้าข้าว ตรงนี้ก็คือ ต่อออกมา แห่ ผมว่านะ ผมว่า อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ นี่คืออะไรเนี่ยครับทุกคน คือเรือ เรือที่ทำขึ้นจาก เรือที่ทำขึ้นจากอะไรไม้ ไม้อะไรสักอย่างนะฮะ โอ้โห สุดยอดมาก ว้าว คุณนี่มีตั้งหลายลำ ใครจะไปทางนั้นล่ะถามจริง โอ้โห เมื่อกี้เห็นเด็กขึ้นไปบนบ้านอ่ะ เมื่อกี้เห็นเด็กขึ้นไปบนบ้านหลังนั้นอ่ะ ยอมเลยกู ถ้าปกติ เออ ตรงนี้เป็นรู้สึกว่ามันเป็นเย็นๆนะครับ ผมจะพาทุกคนเดินไป เดินไปตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ว้า ดูดิ คือแบบมีแต่บ้านโบราณเลยอะครับ บ้านโบราณตั้งแต่สมัย ตอนนั้นผมน่าจะอายุ น่าจะยังจะเป็นสเปิร์มอยู่นะครับ จริงๆ ดูดิ เขาทำมาอย่าง อย่าง อย่างอะไรนะ โอ้โห เดินเข้ามานี่ นึกว่าไปอยู่สมัยอยุธยาเลยนะฮะทุกคน ไม่อยากจะโอ้โห อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องจอห์นไมอามี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ เอ่อ นาดูน อยู่นาดูนตรง วันนี้ว่าจะมา วันนี้ว่าจะมาพระธาตุนั่นแหละ แต่ว่าคนเยอะ คนเยอะชิป คือวันนี้เป็นได้เป็นวัน วันอะไรสักอย่าง คนเยอะมาก ดูบ้านนี่ทุกคน บรรยากาศ ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ดูดิแต่ละหลังอะ น่าจะถูกเซตขึ้นมานะครับทุกคน อาจจะไม่ใช่ของจริงหรือว่าอาจจะเซตขึ้นมาแล้วก็ ก็เหมือนอะ เหมือนโคตร ละแวกนี้เป็นหมู่บ้าน ปกติหมู่บ้านผมสมัยนะ สมัยก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่ผมจะมาถ่ายเนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย แต่ตอนนี้กลายเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหมดแล้ว ดูดิ ถ่ายหนังเลยอะ จริง ดูทางนู้นต่อ ใช่ไหมอย่างหลายหลังอ่ะ อย่างหลายหลังเลย ก็จะกินน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ ตอนนี้อาจจะไม่มีน้ำ โอ้โห ทุกคน ว้าว มันกล้องมันอย่างเนี้ย โอ้โห ผมอ่ะ ขนลุกนิดๆเลย ดูดิ เรากลับไปทางนั้นดีกว่าครับ เรากลับไปทางเรือเรือที่เรามาจอดรถดีกว่า นี่ก็จะเป็นประวัติทั้งหมด อู้สุดยอดเลยทุกคน คือสุดยอดมากเลยทุกคน สุดยอดมาก ออกไปเราไปต่อที่อะไรวะ เราไปต่อที่ พระธาตุนามันพระธาตุนาดูเลยครับทุกคน มีนี่อีกแล้ว หัว โอเคเราไปต่อที่นาพระธาตุนาดูนกันเลยทุกคน อาจจะคนเยอะหน่อยผมจะไม่ได้พูดนะ ทุกคนอาจจะ ได้ยินแต่ภาพเห็นแต่ภาพเลยก็ได้ ไปดูกันเลยครับ